โอเค ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มา เซ็ตกล้องเฉยๆทุกคนไม่ได้ไปไหนไกลนะครับ พอดีว่าตอนผมขับ ไอ้เจ้าตัว T09 อ่ะ มันก็เซตอีกแบบหนึ่งนะ เพราะมัน ผมใช้ค่าเดิมที่ว่าใช้ กับ MT09 อ่ะเวลาถ่ายคลิปอ่ะกล้องอ่ะ ตั้งค่ากล้องอ่ะ แล้วมาใส่ แล้วมาขับไอ้ S1000 ตัวเนี้ย S1000 เนี่ย รู้สึกว่าลมมันแรงเกินนะฮะ เดี๋ยวมันต้องเซตใหม่อ่ะ เซตค่ากล้องใหม่นะ ก็คือตอนขับ09มันโอเคแล้วแหละ ตั้งกล้องอะไรอย่างเงี้ย ลมเข้าหรืออะไรมันก็โอเคระดับกล้องเซตโอเคแล้วอะ แต่ลองมาขับ S1000 แล้วก็ลองใช้ดูไม่ได้เลย ลมเข้าแรงมาก ตอนนี้ผมก็เซตใหม่แล้วไอเซตค่ากล้องกับ ระดับกล้องนะ ระดับมุมถ่ายอ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่ามัน จะโอเคไหมพอดีผมเซตมาจากบ้านอ่ะตอนค่อมอ่ะระดับกล้องอ่ะตอนค่อมนั่งรถที่บ้านอ่ะ ระดับมันก็โอเคนะ แต่ไม่รู้ว่าเวลาขับไม่รู้ว่ามัน จะได้ระดับหรือเปล่า แต่ต้อง ดูอีกรอบหนึ่งครับ ว่าระดับมันโอเคไหม ก็มานี่แหละมาเซตกล้อง ว่าลมมันจะแรงกว่าเดิมหรือลมมันจะ อันนี้หรือเปล่าแรงเหมือนเดิมหรือเปล่า อยากให้มันเงียบกว่านี้นะเสียงลมเสียง อากาศอารมณ์อะไรเข้าเนี่ย บางทีมันเข้าจนแบบเวลาขับเร็วอ่ะเข้าจน พูดแทบจะไม่รู้เรื่องอะนะแล้วก็ มัน แรงเกินด้วยเสียงลม แล้วอยาก แล้วก็ออกมาวันนี้ก็แบบพอดี ร้านเปิดเดย์โดนฝนไม่ตก ผมก็ไม่ได้มาถ่ายคลิปก็ เป็นอาทิตย์กว่าแล้วนะก็ไม่ได้ขับเลย ว่าจะออกมาแหละ ขับรถเล่นสักหน่อยก็ฝนก็ตกอ่ะ ก็เลยแบบ เฮ้ยเซ็งไม่ออกดีกว่า น่าเบื่อทุกคนเวลาขับรถฝนตกอ่ะ ขับไม่มันอันตรายด้วย ก็ถือว่าวันนี้ก็ เหมือนเดิมมาวอร์มเครื่องเหมือนเดิม เซตกล้องด้วย วันนี้ฟ้าสดใส บางครั้งนี่แบบ บิด106 107นี่ไม่ได้เลยนะลมเข้าแรงมากเลย ฟังไม่รู้เรื่องอ่ะได้ยินเสียงท่อได้ยินแต่เสียงลมอ่ะ แต่ผมบอกว่า feeling เปลี่ยนมาขับสปอร์ตนี่แบบเวลาขับความใช้ความเร็วนะ มันแบบไม่มันไม่เหนื่อยเหมือน naked อ่ะ มันก็จริงนะเว้ย มันไม่เหนื่อยมันแบบ เราไม่ปะทะลมเหมือนเราไม่ ได้ ดันสู้กับลมอ่ะ แต่ถ้าเป็น naked มันต้องแบบ เก่งตลอดอะ เมื่อก่อนผมคิดว่า โอ้ ผมคงไม่ชอบทรงสปอร์ตนะ เพราะมันน่าจะเมื่อยหน้าดูอ่ะดูการขับ คนอื่นเขาขับอ่ะ ผมคิดว่าโอ้โห มันจะไหวเหรออย่างเงี้ย แต่ลองได้มาสัมผัสดู มันก็เมื่อยคนละแบบนะ ถ้าทรง naked อะมันก็จะเมื่อยแบบ มันก็จะเมื่อยแบบปวดคอปวดอันเนี้ย ปวดคอปวด ตาม เอวตามอะไรอ่ะมันโต้ลมอ่ะทุกคน เขตชุมชนและเบาๆหน่อยรถเยอะ แต่ผมว่ามันก็ ดีมันข้อดีข้อเสียคนละอย่างนะ สปอร์ตมันดีตรงที่ว่า ไม่โต้ลมมันลู่ลมไปกับ เหมือนแบบตัวเรา มันไปกับรถอ่ะ มันพาเราไปกับรถเหมือนลมแบบมันผ่านหัวเราไปตลอดอ่ะ มันดีตรงเนี้ยถามว่าเมื่อยไหมมันก็เมื่อยนะ ตอนที่ผมไปไกลๆอ่ะขับไปไกลตอนนั้นไปอะไรนะ นครนายกหรือเปล่า นครนายก มันจะปวดตามข้อมือมากกว่า ตามข้อมือตาม มันชา มันปวดมันชานะ ตามข้อมือตามมืออย่างเงี้ยตรงสปอร์ตอะ แต่ถ้าทรง naked 09ที่ผมไปอ่ะ มันจะปวดคอ จะปวดคอมากกว่านะทรง naked ปวดคอแล้วก็ เมื่อยปวดหลัง วันนี้มีโอกาสแบบฟ้าเปิด ฟ้าโล่งนะ ก็เลยแล้วก็เซ็ตกล้องใหม่พอดีเลยก็เลยออกมา โอ้ยหินในกระเด็นวะเนี่ย หินรถบรรทุกข้างหน้าเนี่ย อาจจะขับไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะทุกคนพอดีว่า ผมใส่ชิวมืดมาด้วยไงอันตรายนะครับ พอดีผมใส่ชิวมืดมาด้วยมันอันตรายอ่ะ ไม่กล้าขับเร็วเท่าไหร่ มันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่อ่ะ แต่ที่ต้องระวังเลยตอนจอดไฟแดงเนี่ยลืมไม่ได้เลยระวังท่อนะฮะทุกคน ผมเคยโดนมารอบแล้วสะดุ้งเลยอะ เวลาถนนโล่งๆอย่างเงี้ยกล้าซัดอยู่ แต่ถ้าเวลามันมืดอย่างเงี้ยเวลาแบบ เวลารถเยอะอย่างเงี้ยผมก็ไม่กล้านะ <laughs> ชิวไม่ค่อยเห็น ชิวมืด ถามว่า feel การขับอ่ะ ถ้าเทียบกับ09กับ S1000 นะผมเข้าใจว่าคลาสมันคนละอันนี้คลาสกันนะ แต่ว่า ผมว่าถ้าต้นนะ09ขับมันกว่าเวลาแบบ สัก ยังไงอะ ออกตัวอะไรเงี้ย ผมว่า09มันกว่ามันจะเป็นรถแบบ คันเร่งมันตอบโจทย์ไวกว่า บิดปุ๊บแล้วก็มาเลยอะ ความรู้สึกผมนะส่วนตัวผมนะ แต่ถ้าไปปลายเงี้ยให้ S1000 ใช้ความเร็วอย่างเงี้ย แต่มันก็คนละแบบแหละครับ ทรงสปอร์ตกับ naked เนาะ แต่ถามผมว่าถ้า ขับสปอร์ตขับ naked แล้วมาเปลี่ยนเป็นสปอร์ตเนี่ยมันยากไหมปรับตัวยากไหม สำหรับผมขับ S1000 มันผมว่ามันไม่ยากนะผมว่ามันขับง่ายอ่ะ S1000 เป็นรถที่ขับง่ายอ่ะ ผมน่าจะเลือกถูกด้วยละมั้ง ตอนนั้นผมก็เล็งไว้ว่า เอาตัวไหนดีนะ จะมีที่ผมดูไว้ก็มี L8 อย่างเงี้ย CX-10 แล้วก็ S1000 ถามว่าชอบ ถ้าถามว่า L8 กับ CX-10 อะ ชอบคันไหนมากกว่ากันผมว่าผมชอบ ถ้าเป็นรูปทรงอะผมว่า CX-10 นะผมให้ CX-10 แต่ถ้าเป็น ความเขาเรียกอะไรอะ ความมันอย่างเงี้ย ผมว่า ผมน่าจะให้ L8 มากกว่าอันนี้ผมก็ไม่เคยสัมผัสนะสองคันเนี้ยแต่ผมเห็นรีวิวไง เห็นคนรีวิวกันแบบ มันขับขี่ยังไงมันตอบโจทย์แบบไหนอย่างเงี้ย เพราะราคาตอนนั้นก็ แต่ผมเลือกไอ้พันเนี่ยตัวแรกอยู่แล้วแหละ แต่ผมยังลังเลตรงที่ว่า เพราะราคาตอนนั้นไอ้พันราคามันสูงมากอะ จอมเทียน ไนท์มาร์เก็ตอ่ะ เนี่ยพวก ฝรั่งอะไรเยอะเขาชอบมาเดินมานั่งกินกันตรงนี้ แต่ก็มีเยอะนะทุกคนแถวหาดตรงเนี้ย เป็นตลาดคล้าย market แบบเนี้ย ซื้ออาหารแล้วนั่งกินอ่ะ มีเกือบสุดหาดอ่ะทุกคนมีหลายตลาดนะถ้าคนมาเที่ยวอ่ะ เสาร์อาทิตย์อะเยอะ เสาร์อาทิตย์อะคนเยอะ หาดจอมเทียน วันนี้ไม่เห็นมีใครสายบิ๊กไบค์ไม่เห็นออกมากันเลย ทุกครั้งก็จะออกมานั่งกันแถวเนี้ยนะแถวหน้าเดินนาวมาเยอะ ศูนย์รวมเลยแต่ก่อนนะ แต่ผมก็ไม่ได้มานานนะ ไม่รู้ว่าเขายังนั่งกันอยู่หรือเปล่า หน้าเดินนาว จะหาที่สว่างสว่างจอดดูไอ้กล้องแป๊บหนึ่งนะทุกคน ถามว่าเปลืองไหมน้ำมันอ่ะตอนที่ผมไป นครนายกอ่ะ ผมเติมน่าจะ1,000นะไปกลับอ่ะ แล้วก็อ้อมไปทางเข้าไปในตัวกรุงเทพเลยนะ มันก็แบบ ถามว่าเปลืองไหมก็ไม่ผมว่าไม่เท่าไหร่นะฮะ หรือว่าขับกันไม่ค่อยเร็วมากเท่าไหร่หรือเปล่า ไม่ค่อยได้ซัดกันเท่าไหร่นะ เสียวมือทุกคนไม่กล้าบิดเร็วอะไร มืดจริงๆนะเนี่ย ถ้าถนนตรงไหนไม่มีไฟนี่แบบ รู้เรื่องเลยมืดเลย ขับเร็วก็ไม่ได้อะรถเยอะด้วย โอ้โห ตดดีจริง ตดแบบนี้ไปขี้เถอะครับ โอเคผมก็ถึงบ้านแล้วนะครับทุกคน ผมอาจจะปิดคลิปตรงนี้นะครับเดี๋ยวกลัวแบตจะหมดนะ เมื่อกี้ออกมาเหลือประมาณ20 กว่าเปอร์เซ็นต์เอง เดี๋ยวปิดคลิปไม่ทัน โอเคครับก็ไม่มีอะไรมากครับทุกคนคลิปนี้ก็ นี่แหละออกมาวอร์มเครื่องแล้วก็ เซตกล้องนะฮะเซตขากล้องเซตกล้องใหม่เลยทุกอย่าง ดูว่าจะโอเคหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็เจอกันใหม่ทริปหน้าหรือคลิปหน้านะครับทุกคน เดี๋ยวผมค่อย ลงให้เพื่อนดูอีกรอบนึงนะ เดี๋ยวผมค่อยดูลงดูให้เพื่อนดูอีก ทีนึงนะฮะว่าจะได้ไปไหนกัน โอเคครับคลิปนี้ก็ถึงบ้านแล้วทุกคน ถ้าชอบคลิปกดฝากกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะฮะ โอเคเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ